รายการต่อไป อันนี้เป็นป้ายแดงเลยครับขนาดแปดบาท ป้ายแดงนะฮะ ป้ายแดงก็คือไม่เคยใช้ครับ ไม่เคยใช้ไม่เคยใส่นะครับอยู่ในกล่อง เก่าเก็บนะครับนอนกล่อง เก่าเก็บนอนกล่องนะครับ สีเงางามนะครับ อันนี้เก็บในกล่องยังไม่พอนะครับยังต้องห่อพลาสติกด้วยครับเพื่อกันอากาศทำให้ผิวดำครับ เก็บในกล่องแล้วยังต้องห่อด้วยนะครับไม่ห่อไม่ได้ครับเดี๋ยวผิวดำ ผิวดำเดี๋ยวลูกค้าไม่ชอบ นี่ฮะต้องต่อกกด้วยนะครับ ต่อกกนะฮะกรรมการนะฮะกก เลขนะครับเดี๋ยวขอดูอนุญาตดูเลขนิดนึง หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับเส้นนี้ เลทแปดบาทไตรมาสห้าเก้ากรรมการนะครับ ไตรมาสห้าเก้ากรรมการสวยคมชัดทุกจุดนะครับเพราะเป็นเลทใหม่ เลทใหม่ป้ายแดงคมชัดทุกจุดนะครับไม่มีการใช้งานใดๆทั้งสิ้น นะครับสายเงางามนะครับไม่มีรอยขีดข่วน นะครับ เงางามไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเป็นป้ายแดง ป้ายแดงนะครับเส้นนี้ ทางร้านโจ้กรุงเก่านะครับ จะขอเสนอราคานะครับเป็นราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่น บาท เส้นนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ สองหมื่น บาท นะครับ ถ้าชอบก็ต่อรองได้ครับ ชอบต่อรองได้ทักข้อความมาได้เลยนะครับ จัดส่วนลดให้หนักๆจัดเต็ม นะครับ ราคาเปิดไว้ สองหมื่น บาทนะครับ ชอบต่อรองได้ทักข้อความมาได้เลยครับ ชอบราคาไหนใส่มาเลยถ้าพ่อค้าไม่ขาดทุนนะครับพ่อค้าขายครับ ถ้าพ่อค้าไม่ขาดทุนพ่อค้าขายได้เลย ไซส์แปดบาทนะครับ ป้ายแดงเปิดราคาที่ สองหมื่น บาท วันนี้ก็มีสามเส้นนะครับ สามเส้น ไซส์แปดบาททั้งสามเส้นเลยนะครับ ชอบเส้นไหนทัก inbox มาขอรูปเพิ่มได้นะครับ ทัก inbox มาขอรูปเพิ่มได้นะครับ ขอรูปเพิ่มในมุมต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเลท ร้อยวันนะครับแปดบาทไตรมาส ขนาดแปดบาทมือสองไตรมาสขนาดแปดบาทมือหนึ่งนะครับทักข้อความมาได้เลยครับ วันนี้ร้านโจ้กรุงเก่าก็มาไลฟ์สดนะครับ เลทแปดบาทสามเส้นนะครับ ขอบคุณมากครับแฟนเพจที่ติดตามรับชมร้านโจ้กรุงเก่าที่โลตัสอยุธยานะครับรับจำนำเลทหลวงพ่อรวยวัตถุมงคลทุกชนิดนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ